ทำไงสร้างสร้างตัวตนให้มันปัง ก็ต้องมีความรู้เนี่ยเห็นไหม วงล้อชีวิตท่านต้องมีการศึกษาต้องมีความรู้ในเรื่องของวิชาชีพของท่านเพื่อจะไม่ให้มา support เรื่องของแกนด้านนี้ ท่านต้องมีสังคมใน TikTok เท่าไหร่ล่ะ สามแกนเนี่ยท่าน เพื่อจะให้บรรลุเรื่องครอบครัวเรื่องสุขภาพเรื่องจิตวิญญาณให้มันครบถ้วนสมบูรณ์เป็นหกแกน ท่านเห็นหรือยัง อืม มายังไงล่ะ ก็ต้องเรียน มันเป็นธุรกิจเป็นหน้าร้านอย่างหนึ่ง ตัวเรามันเป็นสินทรัพย์เป็น asset ท่าน เราใส่ใจห่วงใยกับตัวเราเพื่อไปสร้าง future value ไปสร้างมูลค่าอนาคตของเราให้ได้ นะ นามยามเมื่อเรา ยามเมื่อเราสุขภาพเรา ไปไม่ได้แล้ว เออนะ เตรียม สองวิ ตอนนี้ปีหกห้าวิแรกมาแล้วปีหกสองผ่านไปแล้ว หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้าผ่านมาสามปีแล้ว วิกฤตโควิด สิบเก้า ไม่ใช่มันเพิ่งเกิดแล้วมันจะมีอีกไหมมันมีอยู่แล้วท่าน สถิติร้อยปีมันมีสิบปีมีครั้งเอาไม่ต้องร้อยปีเอาสามสิบปีที่แล้วผ่านมาท่านเจอผมเจอสี่วิกฤต ผมเรียนจบมหาลัยเจอแล้วสามหนึ่งเงินฝืดมากเลยหาเงินหางานยากเนี่ยคือวิกฤต เสร็จแล้วก็ต้องมาเป็นลูกจ้างอยู่สิบปีมาเจอไงเจอวิกฤตอีกถูกออกจากงานว่างงานอีกปีปีสี่สิบต้มยำกุ้งเกิดที่ประเทศไทย แล้วเป็นไงอีกชะล่าใจ <laughs> เขาเลยชะล่าใจ ห้าสองซัดมาอีกทีนึง Hamburger Crisis เกิดที่อเมริกาปาถึงไทยหมดเลยฝรั่งเงินหมด ไปรับเหมาก่อสร้างฝรั่งไม่มีเงินจ่ายเนี่ย เป็นไงชะล่าใจอีกเอามาอีกโควิด สิบเก้า เป็นอย่างเงี้ยหกสองเจออีกแล้วไงนะ แล้วที่ที่ว่าเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองไม่มีเหรอ มันเป็นเรื่องของการเกิดตั้งอยู่ดับไป กฎไตรลักษณ์เราแหละธรรมชาติธุรกิจมันเป็นอย่างนี้ มันต้องประคองให้ได้นะ เกิดมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ท่าน แล้วถึงตอนนั้นเราจะเอาวิกฤต เพื่อจะมาหาอยู่นี่เหรอ ทำไมเราไม่มาเอาสักวิสัยทัศน์เลย มาเตรียมตัวเตรียมเตรียมป้องกันปีหกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์เลย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไปไม่เป็นกันนะ เหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นั้น ที่มีการเติบโตแบบ ได้ผลกระทบทางบวกชาวบ้านเขาเขาเจอวิกฤต ไอ้นี่เกิดยอดขายเพิ่มขึ้นเฉยเลย คืออะไรท่านรู้ไหมธุรกิจอะไร ธุรกิจออนไลน์ เป็นธุรกิจเดียว ที่สวนทางในเรื่องของ ภัยพิบัติ เชื้อโรค มันไปหากันไม่ได้ไงก็ต้องใช้ออนไลน์เนี่ย สีฟ้าสีเขียวสี TikTok เติบโตโอ้โหร่ำรวยเลยที่นี่ รวยที่สุดในโลกนะฮะธุรกิจออนไลน์เดี๋ยวนี้ ไม่ว่าแจ็คหม่าอเมซอนของเจฟเบซอส บิลเกตเป็นธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ทั้งนั้นเลย เห็นไหม ยิ่งมีโควิดยิ่งมีภัยพิบัติเรื่องชีวภาพเชื้อโรคอีกโอ้โห ตัวส่วน สองเปอร์เซ็นต์ คนก็เลยแห่มาในธุรกิจออนไลน์ แล้วธุรกิจอะไรคนมานี่ปรากฏว่า มันสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ไม่มีอีก เพราะอะไรฮะมันก็เหมือนธุรกิจข้างนอกอะเข้ามาไม่ใช่แบบเข้ามาร้อยคนจะสำเร็จทั้งร้อยคนไม่มีครับ มีก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยคนจะสำเร็จห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับ เพราะมีความคาดหวัง ไม่ถูกต้อง ไม่ได้เรียนไม่อยากมาเรียนอยากจะเรียนจบแต่ไม่เข้าโรงเรียนอ่ะมีไหมเออมีเหมือนกันนะอยากจะเรียนจบมหาลัยแต่ไม่ยอมไปมหาลัยอยากจะเรียนจบมัธยมแต่ไม่ยอมไปเรียนโรงเรียน ก็มีเหมือนกันนะเยอะแยะเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เลย ดูว่าการสร้างตัวตนเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บเล็กๆน้อยๆมันก็แค่มือถือสัญญาณเนี่ยคนคาดหวังนี้พอพอคาดหวังแบบผิดปุ๊บเป็นไงฮะทำไปเดือนสองเดือนเลิกทำไปสองเดือนเลิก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 คนส่วนใหญ่ก็จะจะล้มเลิก มันเป็นธรรมชาติท่าน ไม่ไม่ไม่ได้ไม่เป็นเรื่องแปลก ถ้าคนมาในธุรกิจออนไลน์สำเร็จทั้งร้อยนะเป็นเรื่องผิดปกติ มันก็สำเร็จแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลิก ก็กลายเป็นคนส่วนใหญ่ นี่ครูหญิงนิต้าว่าใช่ค่าธุรกิจออนไลน์เป็นทางรอดค่าถูกต้อง ในยุคนี้ท่าน มันเป็นยุค อินเทอร์เน็ต ตอนนี้ยังไม่ ห้าจี ยังไม่ complete นะฮะ อันนี้คือ เทคโนโลยีในอนาคตท่าน ท่านจะหนีไหมไม่หนีไม่หนีไม่ได้มันก็จะผลักท่านไปอยู่ในในในเรื่องของการ นี่ครับออนไลน์เพราะนั้นออนไลน์ท่าน ตั้งใจเรียนรู้กับมันหาโค้ชครูบาอาจารย์ท่านไปเลือกโค้ชเลย โค้ชครูบาอาจารย์เอาอย่างไหนอ่ะเอาการเป็น coaching การจะ coaching ได้ท่าน ท่านเหล่านี้ก็มีเรียนกันนะท่านนะ ไม่ใช่ไปหาโค้ชไปเรื่อยนะท่านนะ นะฮะ ท่านต้องมีชั่วโมงเรียน สามร้อยชั่วโมงสี่ร้อยชั่วโมงห้าร้อยชั่วโมงมีประสบการณ์ในการดูแลช่องต่างๆมีการดูแลช่องที่ หลักผู้ติดตามหลักแสนห้าแสนหลักล้านเนี่ย มีประสบการณ์หรือยัง อ่าการเป็นโค้ชที่จะสอนออนไลน์ท่านท่านไปหาโค้ชที่ เหมือนผมอะ ผมเข้ามาในธุรกิจออนไลน์ ผมมาผมก็รู้ให้ออกหาโค้ชที่ไหน ผมรู้จากไหนฮะ ปรับ ดูดูความคิดก่อน เพราะผมรู้ว่าโค้ชนี่เขามี mindset ยังไงอ่ะผมดูที่ mindset เขาก่อน mindset เขาเป็น mindset แบบไหนผมก็ไปดูในในในสีฟ้า <laughs> สีฟ้ากลับมาดู TikTok มาได้ดูที่เขาโพสทุกวันทุกวันโพสไปเวลาปีสองปีอ่ะไม่ใช่โพสแค่สองเดือนไม่เอา ท่านไหนที่โพสงานเป็นผลงานเขา ปีสองปีเนี่ยผมจะดูผมอ่านอ่านอ่านโอ้ ดูวิธีคิด แล้วท่านจะได้โค้ชที่สมบูรณ์แบบอย่างเช่นผมผมได้โค้ชไอซ์ ผมรู้จักท่านในสีฟ้าก่อนนะ เสร็จแล้วผมมาดูในตัวโอ้ท่านนี่ผลงานท่านนี่ mindset ท่านออกมาแบบโอ้โห ไม่ธรรมดา คอนเทนต์ แคปชั่นโอ้โห คนสำเร็จจริง สำคัญมากท่าน ท่านจะเป็นอะไร <laughs> คือนั่นแหละโค้ชครูบาอาจารย์และสิ่งที่ท่านคบ ท่านคบอาจารย์ ท่านใบเรืออาจารย์อาจารย์ทางพระ <laughs> อาจารย์ทางพระก็ได้อาจารย์ทางโลกอาจารย์ทางธุรกิจอาจารย์แล้วแต่ท่านที่คบอาจารย์ท่าน ถ้ามีสักห้าอาจารย์นะอาจารย์แต่ละด้านนะ <laughs> เออมีให้ครบอ่ะอาจารย์ทางธรรมก็มีหน่อยนึงไม่มีสักองค์หนึ่งนะจริงไหม ที่สี่อันก็เป็นอาจารย์ทางโลกแล้วกัน ทางโลกก็คืออะไรบ้างก็คบอาจารย์ด้านธุรกิจของท่านโค้ชครูบาอาจารย์ในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของการสัมมาชีพของท่านในเรื่องแล้วแต่ท่าน ในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วแต่ท่านจะเอาเนี่ย ถ้ามีสักหกอาจารย์ก็ได้นี่ นะเอามีสักหกโค้ชเลย เอาสักหกโค้ชเลยท่าน ถ้าให้มันสมบูรณ์นะ ก็เหมือนนักกีฬาไทเกอร์วูดไม่เหมือนในพลาดอนนะ ไม่ได้มีแค่โค้ชคนเดียวนะพลาดอนมีตั้งหลายโค้ชเลยอะ โค้ชในเรื่องของ mindset อีก <laughs> โค้ชในเรื่องของการ วินัยโอ้โห กีฬาจะเป็นแชมป์มีไม่ใช่มีโค้ชคนเดียว <laughs> อ่ามันต้องมีฮะมีอืม ควบคุมเรื่องจิตใจอ่ะ